สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียน ลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่ ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยัง ลงช่วงนี้จะทันไหมค่ะก็มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่หนึ่ง เกิดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าศูนย์แปด ค่ะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยไหมค่ะนั่นคือคำถามค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าศูนย์แปด ค่ะท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะคะลงได้เลย ในช่วงนี้ให้ด่วนให้ไวค่ะเพราะว่าท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ค่ะท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะกรณีที่เกิดในวันที่หนึ่งค่ะตามระเบียบการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะกับการได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะตามระเบียบท่านอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่หนึ่งค่ะยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่หนึ่งหากท่านอายุครบ หกสิบ ปีในวันที่หนึ่งในเดือนที่ท่านเกิดค่ะท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปนะคะค่ะเพราะฉะนั้น ท่านที่เกิดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าศูนย์แปดค่ะยังไม่ลงทะเบียนผู้สูงอายุเลยให้ไปลงเลยนะคะค่ะไม่ควรให้เกินเดือนกรกฎาคมค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพราะอะไรเพราะว่าพอน้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วค่ะเดือนแรกค่ะที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะ เป็นไปตามระเบียบที่ผอ.น้อยนำเรียนประชาสัมพันธ์กันในเบื้องต้นนะคะ ค่ะไปลงที่ไหน ไปลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว ถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้กับท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จนะคะค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุบัญชี ที่ท่านนำไปลงทะเบียนผู้สูงอายุต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหน ปีพศไหนเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่นะจ๊ะ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามในที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ